พาทุกคนไปทำความรู้จัก ND มิสแกรนด์เมียนมานะครับที่สร้างตำนานนะถอดมงกุฎกระชากสายสะพายกลางเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์ล่าสุดนี้นะแล้วก็มีชี้หน้าด้วยนะเออมีชี้หน้าคนที่ถ่ายคลิปด้วยนะไม่ธรรมดาแน่นอนว่าเธอไม่ยอมรับในผลการตัดสินของทางมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลว่าให้เธอได้รองอันดับสองของมิสแกรนด์อินเตอร์สองพันยี่สิบสี่บอกว่ามันไม่แฟร์และเธอก็ประกาศถอนตัวไม่ร่วมงานกับมิสแกรนด์อีกจนเป็นดราม่าตอนนี้เป็นสงครามนางงามเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าฮากันหมดเลยนะไม่รู้จักคำว่าแพ้คำว่าชนะหรอเออนี่ไม่มีความเป็นมืออาชีพหรือไม่ใช่ไหมครับเนี่ยครับต้องบอกว่าเขาแซ่บเหมือนกันนะเออ ND มิสแกรนด์เนี่ยนะครับเป็นหนุ่มกล้ามแน่นนะ ND มิสแกรนด์เมียนมานะครับและเป็นนายแบบที่ชอบถ่ายเกี่ยวกับภาพเซ็กซี่นะแต่วันนี้กลายเป็นผู้สร้างตำนานปามงบนเวทีมิสแกรนด์ไปซะแล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนเวทีการประกวดของ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ แทซูเยียนก็คือ Miss Grand เมียนมานะเธอได้ตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Grand Inter สองพันยี่สิบสี่ แต่หลังจากการประกวดจบลงก่อนจะมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต้องมายืนรวมนะให้สัมภาษณ์กับสื่อตามมารยาท ND ของเมียนมาครับมีการกระชากมงกุฎหน้าเวทีทำท่าคล้ายจะโยนมงกุฎและมีการดึงสายสะพายออกพร้อมกับมีทีมงานนะครับนำตัวแทซูเยียนฝ่าวงล้อมออกไปจากบริเวณเวทีทันทีในขณะที่ตัวของสาวงามเนี่ยอยู่ในอาการร้องไห้เสียใจได้อันรองอันดับสองเสียใจนะจากนั้นเนี่ยนะครับตัวของบอสณวัฒน์เองออกมาไลฟ์สดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวบอกว่าน้องได้รองสองถือว่าดีมากๆดีที่สุดสำหรับน้องในปีนี้ผมพูดตรงๆเพราะว่าน้องตั้งใจก็จริงน้องพร้อมก็จริงเก็บทุกเม็ดจริงแต่บางทีน้องซีเรียสจนเกินไปความเก่งอาจจะเกินอายุแต่เรื่องวุฒิภาวะอาจจะยังไม่พออย่างที่เห็นน้องอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้สื่ออยากสัมภาษณ์น้องมากๆแต่น้องก็หายไปส่วนเรื่องเขวี้ยงมงเนี่ยทราบแล้วแต่ขออนุญาตไปดูก่อนว่าเป็นยังไงในข้อเท็จจริงแล้วก็ยังพอคุยกันรู้เรื่องไหมคุณณวัฒน์ยังไม่ได้ตอบรายละเอียดอะไรเยอะในเรื่องนี้นะว่าจะปลดหรือไม่ปลดนะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ND มิสแกรนด์นะครับ ND มิสแกรนด์ก็แถลงการถึงกรณีดังกล่าวบอกว่าเดี๋ยวจะคืนมงกุฎแล้วก็ไม่ขอรับตำแหน่งใดๆเนื่องจากไม่แฟร์ในการประกวดที่เกิดขึ้นขอตัดสินใจคืนมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนื่องจากความไม่ได้รับความยุติธรรมระหว่างสิ่งที่ผมทุ่มเทลงไปกับผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาและผมจะไม่รับตำแหน่งผู้อำนวยการระดับชาติก็คือ ND เมียนมา ในปีต่อไปอีกแล้วคืนทั้งมงกุฎคืนทั้งตำแหน่ง ND เมียนมาเลยครับเนี่ย โดยชาวเน็ตชาวโซเชียลก็เริ่มอยากรู้จักสิครับว่าโอ้โหหนุ่มกล้ามแน่นคนนี้ ND เมียนมาผู้สร้างตำนานกระชากมงกระชากสายสะพายกลางเวทีเนี่ยเป็นใคร เจ้าตัวชื่อว่าฮัทูแอนริน อ่ามีอาชีพเป็นนายแบบนะถ่ายแบบสุดเซ็กซี่ชนิดที่ว่านอกจากภาพนิ่งและเห็นว่ามีภาพเคลื่อนไหว นะมีซูดซีดปากกันจนน้ำลายไหลแหละนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เนี่ย และเขายังเคยดำรงตำแหน่ง มิสเตอร์ Supranational เมียนมา สองพันสิบเจ็ด ซึ่งชื่อเขาเริ่มเป็นที่รู้จักครับเอ่อเมื่อติดต่อให้มิมี่กันสุดาชนาคิรีลูกครึ่งไทยเมียนมา เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ประจวบ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมาเป็นตัวแทนประเทศพม่า ให้ดำรงตำแหน่ง มิสแกรนด์เมียนมา สองพันยี่สิบสอง ไปประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นปีเดียวกับที่อิงฟ้าวราหะได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์นั่นแหละ นี่และดูแต่ละภาพสิครับต้องเรียกได้ว่าเป็น หนุ่มเมียนมาที่แซ่บจริงๆนะแซ่บแล้วก็แต่ละภาพนี่โอ้โห แต่กลายเป็นผู้สร้างตำนานไปซะแล้วไม่แฟร์บอกว่าการประกวดไม่แฟร์สำหรับเขาก็เดี๋ยวว่ากันไป นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าการประกวดมันก็ต้องมีแพ้มีชนะนะมีสมดังใจมีผิดหวังเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ